ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตำนานเล่าขานหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระมหาเถราจารย์แห่งแผ่นดิน ผู้ทรงคุณวิเศษ กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มหาราช ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวสยาม หลวงปู่เอี่ยมนั้น ท่านเป็นศิษย์เอกของพระภาวนาโกศล หรือหลวงปู่รอด อดีตเจ้าอาวาสวัดนางนองวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นตรี พระวิปัสสนาจารย์ที่เก่งกล้าในด้านพุทธาคม มีตบะเดชะที่กล้าแข็ง สำเร็จวิชาแปดประการมีหูทิพย์ตาทิพย์ ล่วงรู้จิตใจคน รู้อดีต รู้อนาคต แสดงฤทธิ์ได้ หลวงปู่รอดนี้ต่อมาภายหลังท่านได้ถูกฝ่ายอาณาจักรและศาสนจักรลงโทษโดยการปลดออกจากตำแหน่ง ริบสมณศักดิ์คืน เพราะท่านไม่ยอมถวายอดิเรกแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ ในคราวเสด็จถวายผ้าพระกฐิน อาจจะเป็นเพราะว่าความคิดที่ไม่เห็นด้วย ในการที่ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ตั้งธรรมยุติกนิกายขึ้นมา ทำให้สงฆ์ต้องแตกแยกกันนั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ผู้ใดไม่เห็นด้วย ก็ไม่ควรจะเป็นพระราชาคณะอีกต่อไป เพราะคำว่าราชาคณะนั้นแปลว่า พวกของพระเจ้าแผ่นดินหรือพระราชา เมื่อหลวงปู่รอดถูกถอดออกจากสมณศักดิ์แล้ว ก็ได้ออกจากวัดนางนอง กลับไปยังวัดบ้านเกิดที่ห่างไกลจากความเจริญ คือวัดโคนอน ด้วยความกตัญญูรู้คุณ แด่องค์พระอาจารย์หลวงปู่เอี่ยม ซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงพระประหลัดเอี่ยม ก็อ้อนวอนขอติดตามองค์อาจารย์ ไปปรนนิบัติรับใช้ ท่านไปไหนก็ไปด้วย เรียกว่าเห็นใจในยามทุกข์ก็คงจะไม่ผิด แสดงให้เห็นถึงความไม่ยึดติดในลาภสักการะ ถิ่นที่อยู่ที่เจริญด้วยอาหารบิณฑบาตและปัจจัย ในองค์หลวงปู่เอี่ยมนอกเหนือไปจากความกตัญญูกตเวทีที่อยู่ปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์จวบจนวาระสุดท้าย หลวงปู่เอี่ยมนั้นเป็นศิษย์มีครู ดังนั้นจึงถอดแบบอย่างมาจากองค์หลวงปู่รอดแทบจะเป็นพิมพ์เดียวกัน หลวงปู่รอดเก่งอย่างไร หลวงปู่เอี่ยมก็เก่งอย่างนั้น จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจที่ท่านจะมีศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือมากมาย ทั้งที่วัดอยู่ในถิ่นห่างไกลความเจริญ การเดินทางไปมาหาสู่ไม่สะดวก แม้แต่พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ เจ้ากรมพระนครบาล หรือมหาดไทยในปัจจุบัน ยังน้อมตัวเป็นศิษย์ และท่านผู้นี้แหละที่ถวายคำแนะนำและทูลเชิญเสด็จล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าให้เสด็จมาขอรับคำพยากรณ์จากหลวงปู่เอี่ยมก่อนที่จะเสด็จประพาสยุโรป ในการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นั้น ไม่ได้เป็นการเสด็จเพื่อแสวงหาความสำราญแต่อย่างใด แต่เป็นการเสด็จเพื่อดำเนินพระราชวิเทโสบายด้านการต่างประเทศอย่างชาญฉลาด เป็นการเสด็จเพื่อเจริญพระราชไมตรีกับราชวงศ์ต่างๆของยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียและเยอรมัน ซึ่งเป็นศัตรูคู่แค้นของอังกฤษและฝรั่งเศส ด้วยหลักการที่ว่า ศัตรูของเพื่อนก็คือศัตรูของเรา เมื่อผูกสัมพันธ์กับรัสเซียเยอรมันและกลุ่มประเทศต่างๆในยุโรปได้แล้ว อังกฤษและฝรั่งเศสก็จะไม่กล้ารุกรานหรือยึดเอาประเทศไทยเป็นอาณานิคมอีกต่อไป ซึ่งส่งผลทำให้ไทยเราดำรงความเป็นเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้ การเสด็จประพาสยุโรปในสมัยนั้นทำได้ทางเดียวคือทางเรือ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางแรมเดือน การออกทะเลหรือว่ามหาสมุทรนั้น แม้ในปัจจุบันที่มีการพัฒนาการเดินเรือ มีเรือที่มั่นคงแข็งแรงประสิทธิภาพสูง มีการติดต่อสื่อสารที่ทันท่วงทีก็ยังไม่วายที่จะอับปางเลยครับ หากออกเดินทางในช่วงมรสุมหรือว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นเสร็จทุกราย คนโบราณจึงสอนไว้ว่า อย่าไว้ใจทะเลคืบก็ทะเลศอกก็ทะเล มีพยานอันตรายรอบด้านทุกเวลานาที ท่านผู้ฟังก็ลองหลับตาวาดภาพการเดินเรือในสมัยเมื่อร้อยกว่าปีล่วงมาแล้วสิครับ ว่ามันยากลำบากและมีอันตรายเพียงใด แต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ท่านก็ทรงเสด็จ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย เป็นการเสียสละพระองค์อย่างสูงสุด ที่ไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดในโลกจะทำได้ ตอนหน้าจะได้กล่าวถึงคำพยากรณ์และการแก้ไขเหตุร้ายแรงที่ประสบตามคำพยากรณ์เป็นเรื่องของความเชื่อในคุณพระและคาถาอาคม หากท่านเห็นว่าไม่ไร้สาระจนเกินไป เมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้รับคำแนะนำจากพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ ให้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์เข้านมัสการหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอน เพื่อขอรับคำพยากรณ์ก่อนที่จะเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นั้น ภายหลังที่กำหนดการเสด็จวัดโคนอน ได้ถูกกำหนดขึ้นเป็นการส่วนพระองค์เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ส่งหมายกำหนดการไปถวายแด่หลวงปู่เอี่ยมเป็นการภายใน เพื่อที่จะได้เตรียมตัวรับเสด็จ ขบวนเสด็จประกอบไปด้วยเรือพายสี่แจวที่ทรงประทับ และขบวนเรือคุ้มกันควบคุมโดยพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ ได้เคลื่อนที่เข้าครองรัฐสู่วัดโคนอน ชาวบ้านละแวกนั้นไม่ได้ไหวตัวหรือว่าเอะใจแต่อย่างใด เพราะว่าเห็นเป็นขบวนเรือธรรมดา มิได้ประดับประดาธงทิวให้แปลกไปกว่าเรือลำอื่นดูเหมือนกับเรือที่ขุนนางหรือเศรษฐีผู้มีทรัพย์ใช้กันทั่วไป และผู้ที่ขึ้นมาจากเรือสี่แจวต่างก็แต่งกายแบบธรรมดา มีหมวกสวมเอาไว้บนศีรษะ ใบหน้าบ่งบอกถึงเป็นผู้มีบุญ หนวดบอกถึงผู้มีอำนาจ ดวงตาฉายแววแห่งความเมตตาปราณีตลอดเวลา เวลาเดินมีคนล้อมหน้าล้อมหลัง ทุกคนไม่ได้เฉลียวใจเลยว่า บุรุษผู้ขึ้นมาจากเรือสี่แจวนั้นคือเจ้าชีวิตแห่งกรุงสยาม พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า ผู้ทรงประกาศเลิกทาสโดยสิ้นเชิง พระประหลัดเอี่ยมนั่งรออยู่บนอาสนะอันสมควรแก่ฐานานุรูปภายในพระอุโบสถอันแคบ แบบวัดราชในเขตอันไกลจากพระบรมมหาราชวัง กรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ ก้าวนำเสด็จเข้ามาภายใน พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า ทรงจุดธูปเทียนบูชาสักการะพระประธาน กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วจึงเสด็จกลับมาถวายนมัสการ พระประหลัดเอี่ยม ซึ่งกราบทูลให้ทรงประทับนั่งธรรมดาตามสบายพระองค์ ที่รูปมาในวันนี้ รูปเป็นคำที่พระมหากษัตริย์สมัยก่อนใช้แทนพระนาม เมื่อมีพระราชดำรัสกับพระสงฆ์ เพื่อขอให้ท่านปลัดได้ช่วยตรวจดูเหตุการณ์ว่าการที่รูปจะเสด็จไปยุโรป เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักในยุโรปนั้น จักเป็นเช่นไรบ้าง ด้วยหนทางไกลและอันตรายมีอยู่รอบด้าน มหาบพิตร อาตมาจักตรวจสอบให้ อย่าได้ทรงมีพระทัยกังวล ทั้งนี้ ด้วยพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสมมุติเทพแบบพระองค์นั้น มีบุญญาธิการ สามารถจะผ่านพ้นความทุกข์ได้อย่างมั่นคง พระประหลัดเอี่ยมลุกจากที่นั่งไปคุกเข่าลงหน้าพระประธานแล้วก้มลงกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ระลึกถึงองค์พระรัตนตรัย และหลวงปู่รอด ผู้มรณภาพไปแล้ว ขอบารมีในการจะเข้าฌานเพื่อดูอนาคตด้วยอนาคตังสยาน จากนั้นก็กลับเข้ามาสู่ท่านั่งสมาธิตัวตรง เจริญอานาปานสติ แล้วเข้าสู่ฌานที่สี่ตามลำดับ จากนั้นเข้าสู่อนาคตังสยานโดยกำหนดจิตไว้มั่นเพื่อให้นิมิตเกิด ในท่ามกลางความคะนองของท้องทะเล และคลื่นลมตลอดจนวังวนของทะเล เรือพระที่นั่งกำลังอยู่ในปากแห่งวังวนนั้น น้ำในวังวนเชี่ยวกราก และก็ส่งแรงดูดมหาศาลภายใต้วังวนนั้น ซากเรือใหญ่น้อยจมอยู่เป็นจำนวนมาก พ้นจากทะเลมาสู่บก พลันภาพของกลุ่มคนที่นั่งอยู่กันเป็นชั้นๆ ส่งเสียงจอกแจ๊ก ด้านล่างเป็นผืนหญ้า แล้วก็มีผู้จูงม้าเข้ามาในที่นั้น ม้าตัวนั้นมีคนถือเชือกที่ล่ามขาทั้งสี่คอยดึงไว้ไม่ให้พยศ ดวงตาของมันเหลือกโปนน้ำลายฟูมปาก ภาพของฝรั่งแต่งตัวด้วยเครื่องแบบประหลาด ผายมือให้พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า ทรงเสด็จไปรับมาเพื่อประทับ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบหายไป ถึงวาระที่ออกจากฌานพอดี ลุกขึ้นเดินมานั่งบนอาสนะที่เดิม ก่อนจะกราบทูลความถวายว่า มหาบพิตร การเสด็จพระราชดำเนินสู่ยุโรปในครั้งนี้ จะต้องประสบภัยสองครั้ง ครั้งแรก ในทะเลที่วังวน อาตมาจะถวายพยัญพิเศษและก็คาถากำกับ เมื่อเข้าที่คับขันก็ขอให้ทรงเสด็จไปยืนที่หัวเรือ แล้วภาวนาคาถากำกับพยัญ แล้วโบกผ้านั้น จะเกิดลมมหาวาตพัด ให้เรือหลุดจากการเข้าสู่วังวนได้ ภัยครั้งที่สองเกิดจากสัตว์จตุบท คืออัสดรชาติอันดุร้าย ที่ฝ่ายตรงข้ามจะทดลองพระองค์ อาตมาจะถวายคาถาพิเศษ สำหรับภาวนาเวลาถอนหญ้าให้อัสดรอันอุร้ายนั้นกิน จะคลายพยศ และสามารถประทับบังคับให้ทำตามพระราชหฤทัยได้เหมือนม้าเชื่อง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าหลวง ปู่ย่าตายายได้เล่าสืบทอดกันมาอันมีส่วนหนึ่งเกี่ยวพันกับพระบรมรูปทรงม้าที่ลานพระราชวังดุสิต คาถาเสกหญ้าให้ม้ากินที่หลวงปู่เอี่ยมถวายนั้นคือ คาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย หรือมงกุฎพระพุทธเจ้า มีตัวคาถาว่า อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเส พุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ หลังจากได้ทรงมีพระราชดำรัสกับพระปลัดเอี่ยมพอสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ทรงถวาย จตุปัจจัยทายทานแด่พระปลัดเอี่ยม จากนั้นได้เสด็จทอดพระเนตรโดยรอบวัดโคนอน ซึ่งตอนนี้มีผู้จดจำพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้าได้อย่างแม่นยำ เมื่อทรงเสด็จออก ทำให้มีผู้คนหมอบเฝ้ารับเสด็จกันเป็นจำนวนพอสมควร ครั้นทรงสำราญพระอริยบทพอสมควรแล้ว ก็เสด็จกลับสู่พระบรมมหาราชวัง เพื่อเตรียมพระองค์ไปทวีปยุโรปต่อไป การเสด็จประพาสยุโรปในครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ทรงเตรียมการทุกอย่างเอาไว้เป็นอย่างดียิ่ง ในส่วนที่เป็นกิจการภายในประเทศได้ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต่อหน้ามหาสมาคม จากนั้นได้ทรงถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้ามหาสมาคม ซึ่งประกอบไปด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เหล่าเสนามหาอมาตย์ข้าราชบริพาร และพระราชาคณะอันมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธาน ในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารบางลำพูกทม มีใจความสำคัญดังนี้ หนึ่ง ไม่จักเปลี่ยนแปลงพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาอื่น สอง จักเสวยน้ำจันทร์ต่อเมื่อไม่เป็นการผิดพระราชประเพณีต่อฝ่ายที่จะกระชับสัมพันธไมตรี และจะเสวยเพียงเพื่อไมตรีไม่ให้เสียพระเกียรติยศ สาม จะไม่ล่วงประเวณีต่อสตรีไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดตลอดเวลาที่พ้นออกไปจากพระราชอาณาเขตสยาม การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้พระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อประเทศชาติโดยแท้ จากจดหมายเหตุและพระราชหัตถเลขา ที่ทรงมีมายังพระพันปีหลวงผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้ทรงบอกชัดเจนว่า ทรงต้องผจญภัยในท้องทะเล กับคลื่นลมที่แปรปรวน ทรงพบกับความลำบากนานาประการอาทิเช่น ต้องทรงงดเสวยพระโอสถหมากและพระโอสถมวล และต้องให้ช่างมาขูดคราบพระทน ที่เกิดจากคราบหมากคราบปูนออกเพื่อให้พระทนขาว ห้องพระบรรทมในเรือพระที่นั่งก็ไม่สะดวกสบาย อากาศร้อนเป็นที่สุด การเสวยก็ไม่เป็นไปตามที่พระองค์ประสงค์ ซึ่งความลำบากเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาแรมเดือน ในช่วงที่ต้องใช้ทะเล มหาสมุทรเป็นเส้นทางเสด็จ และในช่วงที่เสด็จรอนแรมในท้องทะเลนั่นเอง คำพยากรณ์ข้อที่หนึ่งของหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนก็เป็นจริง เมื่อเรือพระที่นั่งแล่นอยู่ในบริเวณใกล้กับสะดือทะเล หรือ ซากาโซซี อันบริเวณนั้นมักจะเกิดน้ำวนเป็นประจำ และเรือลำใดบังเอิญหลงเข้าไปในวังน้ำวนนั้น ก็มีหวังจะต้องจมลงและอับปางเป็นแน่แท้ และแล้วเรือพระที่นั่งมหาจักรีก็พลัดเข้าไปในวังวนนั้นจนได้ กัปตันคัมมิงแห่งราชนาวีอังกฤษ ซึ่งไทยได้ขอยืมตัวมาเป็นผู้บังคับการเรือพระที่นั่งเป็นการชั่วคราว ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มสติกำลังความสามารถ บังคับเรือให้สู้กับแรงหมุนและแรงดูดอย่างเต็มที่ ด้วยหากเรือพระที่นั่งเข้าปากวังวนแล้ว การรอดออกมานั้นหมดหนทาง ในขณะที่เกิดวิกฤตนั้น ได้มีผู้เข้าไปกราบทูลให้ทรงทราบ เมื่อระลึกถึงคำพยากรณ์ของพระประหลัดเอี่ยมข้อแรกขึ้นมาได้ ก็ทรงจัดฉลองพระองค์ให้รัดกุม อาราธนาผ้ายันของพระประหลัดเอี่ยมติดมาด้วย เมื่อเสด็จมาถึงตอนหัวเรือ กัปตันกำลังแก้ไขสถานการณ์สุดกำลัง ทรงไม่รบกวนสมาธิของกัปตัน แต่เสด็จไปยืนอธิษฐานจิตถึงพระรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช และบารมีทศพิธราชธรรม และการเลิกทาสที่ทรงพระวิริยะอุตสาหะ ในการช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรให้พ้นจากการเป็นทาส จบลงด้วยพระประหลัดเอี่ยมและผ้ายัน จบลงด้วยพระประหลัดเอี่ยมและผ้ายันทรงโบกผ้ายันนั้นไปมาด้วยความมุ่งมั่นพระราชหฤทัย และแล้วปาฏิหาริย์ก็ปรากฏ เหตุการณ์ก็แปรเปลี่ยน จู่ๆก็เกิดลมมหาวาตพัดมาในทิศทางที่อยู่ในแนวเดียวกับวังวน แรงลมทำให้เกิดกระแสคลื่นสกัดกระแสวังวนของน้ำ ดันเรือพระที่นั่งให้พ้นจากแรงดูด สามารถตั้งเข็มเข้าสู่เส้นทางได้ ท่ามกลางเสียงร้องตะโกนว่าฮูเล่ ของกัปตันและลูกเรือ ส่วนผู้ติดตามเสด็จนั้นอ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูก จนทรงพับผ้ายันเก็บแล้วจึงค่อยๆร้องว่าสาธุสาธุ คำพยากรณ์ข้อแรกเป็นที่ประจักษ์แก่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงว่าแม่นยำยิ่งนัก คงเหลือแต่คำพยากรณ์ข้อที่สองซึ่งยังมาไม่ถึง แต่ก็ทรงเตรียมพระองค์รับสถานการณ์หากจะเกิดขึ้น เส้นทางเสด็จพระราชดำเนินนั้น มีช่วงที่รอนแรมในมหาสมุทรอินเดียยาวนานถึง สิบห้า วัน สิบห้า คืน คือเส้นทางระหว่างเมืองเกา ประเทศศรีลังกา ไปยังเมืองเอเดน เมืองท่าปากทางเข้าสู่ทะเลแดงของประเทศเยเมน ช่วงนี้แหละที่น่าจะเป็นช่วงอันตรายที่สุดและลำบากที่สุด เหตุการณ์ตามคำพยากรณ์ข้อที่หนึ่งข้างต้น คงเกิดในช่วงเส้นทางนี้ คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ถึง หก พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ เมื่อพระองค์เสด็จถึงประเทศฝรั่งเศส ประธานาธิบดีเฟลิกซ์ฟอร์ได้ถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ แม้จะไม่เต็มใจนัก แต่แรกไม่คิดจะต้อนรับขับสู้อย่างดีหรอกครับ แต่สืบข่าวดูแล้วทุกประเทศที่พระองค์เสด็จผ่านมาก่อนหน้าที่จะเข้าฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี ออสเตรีย ฮังการี รัสเซีย เดนมาร์ก อังกฤษ เบลเยียม เยอรมัน ต่างก็ถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ โดยเฉพาะรัสเซีย พระเจ้าซาร์นิโคลัส ทรงยกย่องนับถือเสมือนหนึ่งพระอนุชาร่วมอุทธรของพระองค์เอง มีการฉายภาพพระบรมฉายาลักษณ์คู่กัน เผยแพร่ไปทั่วยุโรป แล้วอย่างนี้เจ้าฝรั่งเศสจะทำเป็นทองไม่รู้ร้อนได้อย่างไร ในช่วงที่ทรงพำนักในกรุงปารีสฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นี้เอง ที่พระองค์ได้ประสบกับความแม่นยำในอนาคตังสยานของพระประหลัดเอี่ยม ข้อที่สอง หากไม่ได้เตรียมการ หรือว่าเตรียมพระองค์ล่วงหน้าแล้ว มีหวังที่จะต้องเอาพระชนชีพไปทิ้งเสียที่นี่กระมัง โบราณว่าไว้ว่า หากไม่เข้าถ้ำเสือ แล้วจะได้ลูกเสืออย่างไร เป็นบทท้าทายคำพิสูจน์ให้เห็นเด่นชัด ตอนที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า พระปิยมหาราช เสด็จพระราชดำเนินเหยียบดินแดนของผู้ที่ขึ้นชื่อในว่าเป็นศัตรูที่ร้ายกาจ หวังจะครอบครองแผ่นดินไทยให้ได้ทั้งหมด แม้จะได้เป็นบางส่วนแล้วก็ตาม ก็หาเป็นที่พอใจไม่ ในช่วงที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนทวีปยุโรปในครั้งแรกนั้น สยามประเทศของเรายังคงมีกรณีพิพาทต่อกัน ในเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขต กล่าวคือ เราต้องยอมให้อังกฤษและก็ฝรั่งเศสตั้งศาลกงสุลของตนในดินแดนไทย สำหรับตัดสินคดีความต่างๆ เมื่อคนของเขาหรือว่าคนใดก็ตาม แม้แต่คนไทยหัวใสบางคนที่ยอมตนจดทะเบียนเป็นคนในบังคับ ซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อย เพราะเวลาทำผิดแล้วไม่ต้องขึ้นศาลไทย ไม่ใช้กฎหมายไทยตัดสิน คนไทยเองก็เถอะหากทำความผิดต่อคนของเขาแล้วต้องขึ้นศาลเขาและต้องยอมเขาทุกอย่าง แม้ศาลไทยจะตัดสินว่าถูกหากเขาเห็นว่าผิด คนผู้นั้นก็ต้องถูกลงอาญา ซึ่งเป็นหนามยอกอกของคนไทยในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก ต้องยอมให้คนต่างชาติต่างแดนมาเอาเปรียบเรา เป็นการยั่วยุให้เราหมดความอดทน หากก่อสงคราม ก็มีหวังสูญเสียเอกราชของชาติแน่นอน กรณีพระยอดเมืองขวาง แขวงเมืองคำเกิดคำมวล วีรบุรุษไทยที่รักผืนแผ่นดินไทย รักในองค์พระมหากษัตริย์ไทย ได้ดับความอหังกาของทหารฝรั่งเศส ที่บุกรุกอธิปไตยของคนไทยที่เมืองขวาง จนต้องถูกจำคุกเสียหลายปี แม้ศาลไทยจะให้ปล่อยตัวเพราะว่าเป็นการทำตามหน้าที่ แต่ศาลกงสุลของฝรั่งเศสในไทยตัดสินให้จำคุก ท่านก็ต้องติดคุกเพื่อชาติ เรื่องนี้คนไทยทั้งแผ่นดินในขณะนั้นแค้นแทบจะกระอักเลือดเกือบจะทำสงครามกันรอมร่ออยู่แล้ว ดีแต่องค์พระปิยมหาราชเจ้าท่านทรงดำเนินวิเทโสบายด้านต่างประเทศโดยการเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในยุโรปเสียก่อน และพระองค์ก็ทรงทำสำเร็จเสียด้วย ผู้ที่แค้นแทบจะกระอักเลือดแทนก็คงจะเป็นฝรั่งเศสนั่นเอง ซึ่งเขาก็รอจังหวะและโอกาสที่จะล้างแค้นเหมือนกัน หากไม่มีร้นเก้ารอห้าเสียพระองค์หนึ่ง สยามประเทศของเราก็เปรียบเสมือนกับมังกรที่ไร้หัว ทีนี้คงจะมีโอกาสมากขึ้นหากจะฮุบประเทศชาติของเราเอาไว้ในกำมือ และแล้วแผนการอันแยบยลก็อุบัติขึ้น เมื่อพระองค์เสด็จเยือนประเทศฝรั่งเศส แม้เขาจะต้อนรับพระองค์อย่างสมพระเกียรติก็ตาม แต่นั่นก็เป็นเพียงหน้าฉากเท่านั้น หลังฉากนั่นเหรอได้กำหนดขึ้นเพื่อต้อนรับพระองค์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ในสนามแข่งม้าชานกรุงปารีสนั่นเอง เมื่อพระองค์ได้รับคำเชิญทูลให้เสด็จทอดพระเนตรการแข่งม้านัดสำคัญนัดหนึ่งซึ่งมีขุนนางข้าราชการพระบรมวงศานุวงศ์ฝรั่งเศสมาชมกันมาก พวกมันได้นำเอาม้าดุร้ายและพยศอย่างร้ายกาจมาถวายให้ทรงประทับ โดยถือโอกาสขณะที่อยู่ท่ามกลางมหาสมาคม แม้รู้ว่าม้านั้นดุร้าย พระปิยมหาราชเจ้าก็ไม่ทรงหลีกหนี ด้วยขัตติยมานะที่ทรงมีอยู่ในฐานะผู้นำประเทศ หากทรงพลาดพลั้งนั่นก็คืออุบัติเหตุ ใครก็จะเอาผิดหรือต่อว่าฝรั่งเศสไม่ได้ ม้าตัวนั้นเล่าลือกันว่า เคยขบกัดผู้เลี้ยงดูและผู้หารขึ้นไปขี่ตายมาแล้วหลายคน จะเอาไปไหนก็ต้องมีคนจูงด้วยเชือกล่ามเท้าทั้งสี่ไว้ เพื่อป้องกันการพยศและขบกัดผู้คน ในยะว่าเป็นม้าของเจ้าชายแห่งฝรั่งเศสพระองค์หนึ่ง เมื่อถูกนำเข้ามาในสนาม ทุกคนก็ส่งเสียงร้องด้วยความตกใจและหวาดกลัว ตัวแทนรัฐบาลฝรั่งเศสเริ่มวางหลุมพราง โดยกราบบังคมทูลว่า ไม่ทราบกล้าวว่ามันอยู่ในสยามประเทศเคยทรงมาหรือไม่พระเจ้าค่ะ แน่นอน ข้าพเจ้าเคยทรงอยู่เป็นประจำ เพราะในสยามประเทศก็มีม้าพันธุ์ดีอยู่มาก โอ้วิเศษ ขออัญเชิญพระองค์ทรงเสด็จขึ้นทรงม้า ตัวที่กำลังถูกจูงเข้ามานี้ให้ประจักษ์ชัดแก่สายตาของผู้คนในสนามม้านี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ตัวแทนรัฐบาลฝรั่งเศสกราบทูลด้วยความกระยิมใจ แน่นอน ข้าพเจ้าจะแสดงให้ท่านทั้งหลายได้ดูว่า กษัตริย์แห่งสยามประเทศนั้น ไม่เคยหวาดหวั่นกลัวแม้แต่อัสดรที่พยศดุร้าย หรือว่าคุกคามที่มีอาวุธพร้อมสรรพ จบพระราชดำรัสก็ทรงลุกขึ้น เปิดพระมาลาขึ้น รับการปรบมืออันกึกก้องสนามม้าแห่งนั้น แล้วเสด็จพระราชดำเนินลงจากอัฒจันทร์ สู่ลู่ด้านล่างซึ่งขณะนั้น ม้ายืนส่งเสียงร้อง และเอากีบเท้าตะกุยจนหญ้าขาดกระจุยกระจาย คำพยากรณ์ของปลัดเอี่ยม ยังกึกก้องอยู่ในพระกัน ทรงก้มพระวรกายลงใช้พระหัตถ์ขวา รวบยอดหญ้าแล้วก็ดึงขึ้นมากำมือหนึ่ง ทรงตั้งจิตอธิษฐานถึงพระรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช และพระปลัดเอี่ยม เจริญภาวนาพระคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย ที่พระปลัดเอี่ยมถวายสามจบ ทรงเป่าลมจากพระโอษฐ์ลงไปบนกำหญ้านั้น และแผ่เมตตาซ้ำ ยื่นส่งไปที่ปากม้า เจ้าสัตว์สีเท้าผู้ดุร้ายสะบัดแผงคอส่งเสียงดังลั่นก่อนจะอ้าปากงับเอาหญ้าในพระหัตถ์ไปเคี้ยวกินแล้วก็กลืนลงไป ผู้แทนรัฐบาลฝรั่งเศสโบกผ้าเช็ดหน้า เป็นสัญญาณให้แก้เชือกที่ตรึงเท้าม้าออกไปพ้นทั้งสี่เท้า บัดนี้เจ้าสัตว์ร้ายพ้นจากพันธนาการ และบรรดาผู้ที่จูงมันเข้ามาก็ผละหนี เพราะว่าเกรงกลัวในความดุร้ายของมัน พระปิยมหาราชเจ้าทรงทอดสายพระเนตรจับจ้องอยู่ที่ในตาของม้านั้น ก็เห็นว่ามันมีแววตาเป็นปกติ มิได้เหลือกโปนดุร้าย ทรงเอื้อมพระหัตถ์ไปตบที่ขาหน้าของมันสามครั้ง เจ้าม้าตัวนั้นก็ก้มหัวลงมาดมที่พระกร ไม่แสดงอาการตื่น ย่าเสกสำฤทธิ์ผลตามประสงค์ อาชาที่ดุร้ายกลับเชื่องลงเหมือนกับม้าลากรถ เจ้าชีวิตแห่งสยามประเทศยกพระบาทขึ้น เหยียบโกลนข้างหนึ่งแล้วหยัดพระวรกายขึ้นไปประทับบนอานม้าอย่างสง่างาม ไร้อาการต่อต้านของม้าที่เคยดุร้าย เสียงคนบนอัฒจันทร์ส่งเสียงตะโกนขึ้นเป็นเสียงเดียวกันว่า บราโว บราโว อันหมายถึงว่าวิเศษที่สุดเก่งที่สุดยอดที่สุด ทรงกระตุกม้าให้ออกเดินเหยาะย่างไปโดยรอบสนาม ผ่านอัฒจันทร์ที่มีผู้คนคอยชม เปิดพระมาลารับเสียงตะโกนเฉลิมพระเกียรติ บางคนก็โยนหมวก โดยมีดอกกุหลาบลงมาเกลื่อนสนามตลอดระยะทางที่ทรงเหยาะย่างม้าผ่านไปจนครบรอบ จึงเสด็จลงมาจากหลังม้ากลับขึ้นไปประทับบนพระที่นั่งตามเดิม บรรดาพี่เลี้ยงม้าก็เข้ามาจูงม้านั้นออกไปจากสนาม คำพยากรณ์ข้อที่สองและคาถาที่พระประหลัดเอี่ยมแห่งวัดโคนอนถวายได้สำเร็จผลประจักษ์แก่พระราชหฤทัย ทรงระลึกถึงพระประหลัดเอี่ยมว่า เป็นผู้ที่จงรักภักดีโดยแท้จริง และได้ช่วยทรงผ่านสถานการณ์อันเลวร้ายมาถึงสองครั้งสองครา และทั้งหมดนี้คือจุดเล็กๆในเกร็ดพระราชประวัติ เป็นปฐมเหตุแห่งพระบรมรูปทรงม้า หน้าพระราชวังดุสิต ที่เล่าขานกันต่อมาช้านาน และยังคงกึกก้องในโสตประสาทของปวงชนชาวไทยต่อไปชั่วกาลปาวสาน ทุกเรื่องหากไร้ซึ่งความศรัทธา ก็ไร้ซึ่งปาฏิหาริย์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ